วัสดีครับ อยู่กับผมอีสานบ้านนอกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีการเอาแขแห แขแหเอาแบบใด หลังจากที่มื้อวานผมได้เฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะคลิปหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาอธิบายโดยการ ผมก็ได้เอากระดาษมาวาด เพื่อมันสิได้เบิ่งออกเนาะ มื้อวานเบิ่งบ่ออก บ่ค่อยออกนะ มันเป็นจั่งใดบุ มื้อนี้ผมก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปต่อจากมื้อวาน เพราะว่ามื้อวานเอาแหอธิบาย มันบ่อยากเห็นแขเห็นนั่น มันเป็นด้ายสีเดียวกัน ผมก็เลยว่า โอ้ เฮ็ดใส่กระดาษดีกว่า บัดนี้มื้อนี้ผมก็ได้วาดเรียบร้อย โอ้ย นั่งวาดจนเหื่อแตกเหื่อแตน มันก็เลยได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็สิพอเบิ่งได้อยู่เนาะ สำหรับการเอาแขแห หลังที่จากเรามีจอมแห นี่คือจอมแหเนาะครับเนาะ จอมแห อันนี้ผมยกตัวอย่างเด้อ บ่แม่นเอาสี่เสาเด้อ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาคล้ายๆ ว่าฝั่งหนึ่ง เราพับครึ่งแล้วเรามาปูใส่พื้นนี่ นี่ผมเลยยกตัวอย่างมา สำหรับผู้ใดอยากหัดสานแห เบิ่งคลิปนี้รับรองสานเป็นแท้แน่นอนครับ หลังจากที่เรามีจอมแหแล้ว เราก็มาสาน สำหรับสูตรของผม ผมสิสานก่อนรอบหนึ่ง สานไปซื่อๆ นี่ สานจับขากุ้ง หรือเสาบ่ บางคนก็เอิ้นหยัง จักเอิ้นหยังบุ แต่ผมเอิ้นเสาเนาะ เอิ้นเสาง่ายกว่า นี่ เราก็สาน สานธรรมดาล่ะ สานจากเสามันมาลงมาลงมา สานจากเสา นี่ ได้ตาหนึ่งแล้ว นี่คือตาหนึ่งครับ บ่แม่นตาหนึ่งหรอก รอบหนึ่ง รอบหนึ่งเนาะ เว้าผิด หลังจากสานรอบหนึ่งแล้ว รอบสองจั่งเอาแข นี่เห็นบ่ครับ อันจุดที่เอาแขนี่ผมเฮ็ดสีแดงๆ ไว้นี่คือแขมันเนาะ แขหมายความว่าในตาหนึ่งเราสิสานสองเทื่อ นี่คือรอบแรกแล้ว รอบสองเราสานตาแรกแล้ว เราก็สานอีกตาหนึ่ง แล้วก็สานมานี่ตาหนึ่ง แล้วก็สานอีกตาหนึ่ง แล้วจั่งสานมานี่ตาหนึ่ง สานมานี่ สานลงมานี่เป็นแขอีกตาหนึ่ง อันรอบแรกนี่ เอาแขนี่ ตาเว้น เอาทุกตา เอาทุกตาเนาะครับ เอาทุกตา อย่าลืม พอเราเอารอบแรกเอาทุกตาแล้ว บัดนี้สำหรับบางคนเพิ่นก็ว่าสองตาเอาแขเทื่อ แต่สำหรับผู้บ่เข้าใจว่าสองตานี่ มันหมายความว่าจั่งใด สองตาเอาแขเทื่อ สำหรับอันนี้สำหรับผู้บ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ บ่เข้าใจ บางคนอาจจะบ่เข้าใจ ผมก็เลยมาเว้าง่ายๆ ว่า นับเลยครับ หนึ่งรอบนี่ นี่รอบเอาแข ไต่รอบเอาแขมานับเลยรอบ หนึ่งรอบ นี่คือหนึ่งรอบครับ นี่ จากนี้ลงมานี่ มันเป็นเส้นไปอยู่นี่ เป็นตา นี่รอบหนึ่ง รอบหนึ่งจากนี้ลงมานี่ ลงมานี่ รอบหนึ่ง รอบสองก็จากนี้ลงมานี่ รอบสามจากนี้ลงมานี่ รอบสี่ รอบที่ห้าเอาแขอีกครับ รอบที่ห้าเอาแขอีก หนึ่งรอบ นับเด้อครับ นี่เบิ่งในนี่ผมก็ได้ ก็พอสิเข้าใจอยู่ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ รอบที่ห้าคือเอาแขอีก บัดนี้เราสิเอาสังเกตเบิ่งว่าเราเอาตาเว้นตา ตาหนึ่ง ตานี้เอา ตานี้บ่เอา ตานี้เอา ตานี้บ่เอา ตานี้เอา ตานี้เอา ตานี้บ่เอา ตานี้เอา ตานี้บ่เอา ตานี้เอา รอบที่สองมันสิเป็นตาเว้นตา คือเราสานไปตาหนึ่งเราเอา แล้วก็สานไปบ่เอา แล้วก็สานไปอีกตาหนึ่งเอา เพื่อแหเราสิได้กว้างออกเด้อครับ นี่สังเกตเบิ่งง่ายๆ ว่า จากที่แรกมันมีอยู่สี่เสา สี่เสา พอผมเอาแขแล้วปุ๊บ พอผมเอาแขแล้ว มันก็สิเริ่มหลายตาขึ้นหลาย กว้างออก กว้างออก กว้างออกครับ สำหรับการเอาแขก็บ่มีหยังหลาย ก็เอารอบแรก เอาทุกตา รอบที่สอง ตาเว้นตา คือว่า บ่าตาหนึ่ง รอบที่สามก็นับลงมาอีกคือเก่าล่ะครับ สี่รอบ หนึ่ง สอง นับลงมาคือกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอฮอดสี่แล้ว รอบที่ห้าก็เอาแขอีก บาดนี้แขรอบที่สามสิเป็นสอง บ่าสองตา แล้วก็เอาแขเทื่อหนึ่ง บ่าสองตา เอาแขเทื่อหนึ่ง พอสานเสร็จแล้วเราก็นับ สานต่อลงมาอีก อีกสี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่สี่ก็มันสิห่างออกเรื่อยๆ ห่างออกรอบละตาเนาะ มันสิห่างออกรอบละตา รอบแรกเราเอาทุกตา รอบสองเราเอาตาเว้นตา รอบสามเราเอาสองตา เว้นสองตา รอบสามเราเอาเว้น รอบแรกเราบ่เว้น รอบสองเราจั่งเว้นตาหนึ่ง รอบสามเว้นสอง รอบสี่เว้นสามตา รอบห้าเว้นสี่ตา รอบหกเว้นห้าตา ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจว่า โอ้ กูเอาเท่านี้ล่ะแห ก็พอใจแล้วก็พอ ก็คือเซาเอาแขแล้วก็เฮาก็ดามก็หยัง สำหรับวิธีดามวิธีหยัง ผมก็บ่ทันได้มีแหมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าแหเดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้พอดาม ผมก็ต่อแล้วมันบ่ทันได้มีเวลาต่อ เดี๋ยวผมต่อเสร็จมื้อใดผมก็สิมาถ่ายวิธีการซูแหแบบละเอียด คือการใส่ลูก การใส่ลูก แล้วก็การดาม สำหรับวิธีดามมีหลายวิธี เดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายวิธีของผมให้เบิ่ง มันดีจั่งเอาไปใช้ มันบ่ดีก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ บางคนก็อาจจะเห็นเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในแบบของเจ้าของ อาจจะเน้นความมั่นคงแข็งแรงแหน่ สำหรับการเอาแขแหก็มีเท่านี้ สำหรับการไล่แข เดี๋ยวผมก็สิมาไล่ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นไล่น่ะว่า แขแห แขปลา เฮียนเป่า เน่าซาน คานหัก อิหยังประมาณนี้ล่ะครับ มันสิมีอยู่ 10 บ่ ผมก็จำบ่ค่อยได้ เดี๋ยวผมไปทบทวนเบิ่งก่อนเนาะ มันเป็นสูตรของเพิ่น ถ้าเฮาตกแขใด ตกแขเฮียนเป่านี่ ตามความเชื่อเพิ่นก็คือว่ามันสิบ่หมาน แหสิบ่หมาน เฮือนเป่า เน่าซานนี่ก็หมานเด้ครับ ได้หลาย เอามาจนเน่าคาอยู่ซาน คานหัก มันก็มีความหมายอยู่ คานหักนี่คือว่าได้หลายหลาย หาบมาบ้านบ่ไหว ไม้คานหัก เป่าเน่าซานคานหัก โอ้ ผมก็จำบ่ได้อิหยังต่อบุ เดี๋ยวผมสิไปทบทวนมาให้เบิ่ง ถ้ามีไผสนใจอยากเบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมลงเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมก็มีเรื่องมาบอกพ่อแม่พี่น้องเท่านี้